1 2 3เท สวัสดีค่ะน้องน้ำปั่นเองนะคะ วันนี้น้องน้ำปั่นได้ของเล่นมารีวิวนะคะ1 2 3เท สกุชชี่นะคะเป็นรูปคุโรมินะคะนี่น่ารักมากเลย เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง โอเค เดี๋ยวเราจะลองดมกลิ่นกันนะคะ หอมมากหอมมากเลยอ่ะเหมือนกลิ่น
มันกินนมเปรี้ยวแคนดี้
ลูกอม หรือกับนมเปรี้ยวอ่ะมันกลิ่นลูกอม
นมเปรี้ยว
เรา
รสแคนดี้
อธิบายไม่ถูก นะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมา ดูความสโลว์กันก่อน เดี๋ยวจะขอดูแบบด้านนอกก่อนนะโอเคค่ะมา1 2 3บีบให้ เรียงเลยนะ หนึ่ง นุ่มมาก นี่ ราคา 39 บาทนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะกัน แทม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  เทน้องออกมาเลย คุโรมิเป็นอิสระแล้ว นี่ได้แกะออกมาแล้วนะคะ สีสวยมากเลยอะทุกคน บีบ
มาบีบสโลว์
เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะคะ น้องต่อไปอีกด้านนึง ด้านหลัง บีบสุดแรงแล้ว น่ารักมาก วันนี้น้องน้ำปั่นกับน้องคุโรมิขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย